กำลังแตกยอดแตกกอขึ้นมาเลยค่ะคุณผู้ชม วันนี้มาชวนทุกท่านปลูกย้ายเสน่ห์จันทร์ขาวด้วยกันค่ะ เป็นเสน่ห์จันทร์ขาวที่แม่นางตัดในส่วนของลำต้นของเขาออกมาปักชำค่ะคุณผู้ชม ก็เริ่มแตกหน่อขึ้นมาเยอะเลยนะคะ ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานพอสมควรเลยค่ะสำหรับเสน่ห์จันทร์ขาวในกระถางนี้นะคะแม่นางปลูกเขาไว้ได้6 เดือนแล้วค่ะคุณผู้ชม ต้นก็ไม่ได้โตมากค่ะ แต่ว่ากำลังแตกกอแตกยอดใหม่ออกมาหลายยอดทีเดียวเลยค่ะ วันนี้มาชวนทุกท่านย้ายด้วยกันค่ะ มาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการย้ายเสน่ห์จันทร์ขาว เพื่อให้เขาเจริญเติบโตแล้วก็แตกยอดขึ้นมาให้เราได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ ไปเตรียมวัสดุอุปกรณ์ด้วยกันค่ะ ว่าแม่นางใช้ดินปลูกอะไรนะคะ ที่จะเอามาปลูกย้ายเสน่ห์จันทร์ขาวของเราในวันนี้ค่ะ ไปดูต้นของเราด้วยกันค่ะ นี่เลยค่ะกำลังแตกยอดใหม่ขึ้นมาเต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ จะเห็นว่ามียอดใหม่ขึ้นมา แม่นางก็จะเปลี่ยนจากกระถางผุๆอันนี้ละค่ะคุณผู้ชม มาใส่กระถางใบนี้นะคะ ซึ่งจะใบใหญ่ขึ้นมาอีกค่ะ ในนี้ก็จะมี เป็นถ่านนะคะ ถ่านก้อนเล็กๆค่ะ แล้วก็ ใบไม้อยู่ข้างล่างนะคะ ในส่วนของก้นกระถาง ส่วนดินปลูกวันนี้เราจะใช้เป็นพีทมอสนะคะ นี่ค่ะพีทมอสก็จะเป็นดินเพาะปลูก ต้นกล้าหรือว่าดินที่มีสารอาหารเหมาะสำหรับต้นกล้าใหม่ค่ะ หรือว่าพืชที่ยังเล็กอยู่ที่กำลังอ่อนแอแม่นางจะผสมขี้วัวเก่าลงไปด้วยสักเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเริ่ม ในส่วนของดินปลูกของเราก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆจะใช้เป็นเศษใบไม้อะไรก็ได้นะคะ ที่เราหามาได้ที่เรามีค่ะ ก็นำมาใช้ได้เช่นกันค่ะ แม่นางก็จะเริ่ม ผสมดินลงไปที่พื้นก้นกระถางสักเล็กน้อยก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ ส่วนขี้วัวนี่ใส่ลงไปที่พื้นก้นกระถางสักเล็กน้อยค่ะ เสร็จแล้วเราจะเอาต้นกล้าของเราออกจากกระถางใบเก่านะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆเขย่าออกมานะคะ พยายามอย่าให้เขา แตกนะคะ โอ้ยคุณผู้ชมทะลุออกข้างล่างเลยค่ะ ค่ะ คือรากเขาอยากจะเดินแล้วนะคะ ต้นก็อยากจะ แตกกอเพิ่มเติมแล้วค่ะ โอ้ย นี่เลย ดูความสมบูรณ์ค่ะ นี่กำลังออกมาอีกแล้วนะคะ 3-4 ต้นนะคะเนี่ย4ยอดเลยค่ะ ที่เห็นนี่ต้นอ่อนออกมาเต็มเลยค่ะ นี่ก็ใช่ค่ะคุณผู้ชมฝั่งนี้ด้วย มีไส้เดือนด้วยนะคะในกระถาง นี่ค่ะ โอเค ในส่วนของดินเก่าแล้วก็ใส่ลงไปนะคะ ก็จะชอบมีพวก แมลงมาอาศัยอยู่นะคะ ระวังพวกตะขาบหรือไม่ก็แมงป่องเข้ามาอยู่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ แม่ก็จะใส่ ดินปลูกเพิ่มเติมลงไปผสมปุ๋ยคอกบางๆค่ะ นี่จะเป็นปุ๋ยขี้วัวเก่านะคะคุณผู้ชมเราซื้อมาแล้วก็เอามาทิ้งเอาไว้ค่ะ เอาน้ำราดแล้วก็ทิ้งเอาไว้ เขาจะค่อยๆร่วนซุย นี่ค่ะใส่ต้นไม้ก็จะไม่เค็มเกินไป ต้นไม้ก็จะสวยดีนะคะ นี่เลย เรากลบโคนต้นขึ้นมาสักเล็กน้อยก็พอค่ะ ส่วนใบนี้ไม่น่าจะยังไม่ตัดออกนะคะ ให้เขา ช่วยเลี้ยงต้นแม่ไว้ก่อน อันนี้ก็จะเป็น ต้นใหม่ที่ได้มาจากการตัด เป็นท่อนๆนะคะ ตัด ในส่วนของเง่าออกเป็นท่อนมาปักชำนะคะคุณผู้ชม แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ เสร็จแล้วแม่นาก็จะรดน้ำ ใหม่ๆนี้เรารดน้ำให้เขาเปียกชุ่มไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะถ้าดินที่ระบายน้ำดีน้ำก็จะซึมลงไปได้เร็วค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ เดี๋ยวเราก็ดูแลเขาต่อไปนะคะ โอเค ก็เป็นการเปลี่ยนกระถางเสน่ห์จันทร์ขาวของเรา ให้เขาได้แตกยอดแตกกอออกมาใหม่เลยค่ะคุณผู้ชม นี่เลยลองเอาไปทำกันดูค่ะ ก็เราเปลี่ยนแบบนี้ใช้ได้กับต้นไม้ที่เราปลูกทุกประเภทเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาเขาไปวางไว้ในที่ร่มหรือว่าในที่แดดรำไรนะคะยิ่งถ้ามีต้นไม้อื่นอยู่ใกล้ๆให้เขาอิงอาศัยความชุ่มชื่นด้วยกันเสน่ห์จันทร์ขาวก็จะเจริญเติบโตได้ดีค่ะคุณผู้ชมหลังจากนี้ไปย้ายกระถางแล้วนะคะต้นของเขาก็จะโตได้ไวขึ้นค่ะเราจะเริ่มให้ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักแล้วก็ พวกน้ำฮอร์โมนหมักต่างๆ ให้กับเขาได้เลยค่ะ ก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะสำหรับการปลูกย้ายต้นเสน่ห์จันทร์ขาวของเราในวันนี้ค่ะ รอให้เขาเจริญเติบโตต่อไปค่ะ ส่วนคลิปหน้านั้นแม่นางจะเอาอะไรมาฝากทุกท่านก็อย่าลืมติดตามไปด้วยกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ